นี่ก็ เข้า สี่ปีละ ที่ปลูก ต้นไม้ใน ในสวนนะฮะ ถ้าเกิด บ้าน ทำโครงสร้างไว้ก่อน ไม่ได้เข้ามาอยู่ ก็ อยากให้ดู ต้นแดงครับ ต้นแดงก็ นั่น นี่นี่ปลายต้นแดงนี่ปลายยาง นี่สี่ปี ต้นแดงไล่ต้นยางละครับ สี่ปี ลำต้น นะลำต้นต้นแดง ไม่ได้ ห่างกันไม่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 น่าไม่มากดูต้นนี้ ดูต้นนี้ ฉะนั้น นี่ ต่อไปคิดว่าจะมาอยู่ อยู่ในในสวนตรงนี้เมื่อ เอาไม้ยางออกแล้วก็ ก็เหลือแต่ต้นไม้มันจะได้ไม่ร้อนโลกร้อนนะ อยากให้ดูนี่นี่ต้นต้นตำเสานะ กันเกาตำเสา มีโตโตเยอะ นะ โตโตเยอะ พยุงเนี่ยนะ ผมบอกเลยพยุงน่าปลูกมากเลย นะเดี๋ยว หาพยุงใหญ่ๆชิงชันก็มีฮะ นี่ชิงชัน ชิงชันใบมันจะเล็ก ไม้มันจะเหมือนพยุง นี่ชิงชัน ตรงโน้นมันจะมีชิงชันใหญ่อยู่ สี่ปีนะฮะ ร่วมยางไม่เคยใส่ปุ๋ย ยางก็ไม่ใส่ด้วยไม่ใส่ให้ยางด้วย และก็ไม่ได้ใส่ให้ ให้ ให้ต้นไม้ด้วย อยู่กัน ได้สบาย นะฮะ ดูดูพยุง นี่พยุงเนี่ย พยุงจะโตโตไม่ไม่โตมากแต่ แต่พยุงอ่ะจะ อ่าจะตรง ปกติพยุงมันจะไม่ตรง ในนี้มี หลายพันไม้นะฮะ มะค่าโมง นะฮะมะลิด พยุงกันเก่า ไม้แดงไม้สัก อ่าโอ้ย หลายหลายผม คิดว่าจะเอามาทำเป็นบ้านต่อไปในอนาคตก็เลย ไม้แปลกๆที่หายาก ผมก็จะไปปลูกไว้ คละกันไปแอบแอบ เอาไว้ให้ลูกนะฮะ ในอนาคต น่าจะ เกือบร้อยร้อยพัน ต่อไป ใครจะร้อน มาบ้านผม นะ มาบ้านผมอีก สิบปี เกษียณ สิบเอ็ดปี สิบสองปีก็ มาเยี่ยมเยียนบ้านผม ในป่า ใกล้คลองเขาแก้วห่างคลองเขาแก้วสัก ห้าร้อยเมตรนะฮะ คลองเขาแก้วห้าร้อยเมตร นี่ต้นพยอมก็มี โอเค ขอบคุณครับ